มีทุกข์เป็นที่สุดแล้วก็เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นกิจลักษณะของมันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผู้ไม่ปฏิบัติธรรมมักตกอยู่ในความฟุ้งซ่าน วิตกกังวล หรือยึดติดในอัตตาและความอยากทำให้เผชิญกับความทุกข์ทางใจที่มากขึ้น นั่นเอง นะคะ มากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวข้อสุดท้ายความแตกต่างในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นระหว่างคนมีศาสนา กับ ปฏิบัติธรรมกับคนไม่มีศาสนาแต่ไม่ปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร ผู้ปฏิบัติธรรม มักเป็นคนมีเมตตา กรุณา เสียสละเข้าใจคนอื่นและไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม ไหนใครสร้างปัญหาให้กับวิไลบ้าง ไหนใครสร้างปัญหาให้กับครูอาจารย์บ้าง ไหนใครสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของตัวเองบ้าง ไหนใครสร้างปัญหาให้กับสังคมชุมชนประเทศชาติบ้าง คิดผิดเปลี่ยนใหม่ได้ นะ ส่วนคนที่มีศาสนาแต่ไม่ปฏิบัติตามหลักการทางศาสนา มักจะมีความรู้ทางศาสนา แต่ขาดการนำเอามาใช้ อาจหลงอยู่ในอัตตาถือตัวตน ฉันเข้ามาบวชใน พุทธศาสนาแล้ว โกนหัวโกนคิ้ว ใส่ชุดขาวแล้ว ฉันตายไปฉันก็ต้องได้ไปสวรรค์แน่นอน คิดอย่างนี้ถูกหรือผิดคะนักศึกษา ผิดถนัดเลย เพราะกระบวนการที่คุณโกนหัวโกนคิ้วใส่ชุดขาวนั้น เป็นกระบวนการทางกายภาพเพื่อที่จะให้รู้ว่าตนเองอยู่ในสถานะอะไร แต่ถ้าเมื่อเราก้าวเข้ามาถือศีลแล้ว กลับกลายเป็นคนว่าเราไม่มีศีลเลย อย่างเนี้ยถ้าเราถือศีล5เนี่ยเราไม่มีศีลสัก5ข้อเลย เราถือศีล8เราไม่มีศีลครบทั้ง8ข้อเลย ตายไประหว่างไปสวรรค์กับตกนรกนี่จะไปไหนก่อนคะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าไปไหนก่อนเอ่ย ไปนรกก่อนทันทีค่ะ เพราะเราปฏิญาณตนแล้วเหมือนเป็นทหารปฏิญาณตนว่าจะดูแล อธิปไตยของชาติ กลับกลายเป็นคนขายชาติเองนะคะ ทางวินัยเอาไว้ก่อน เอาโทษทางอาญา เอาโทษของแผ่นดินก่อน คนนั้นจะต้อง ถูกดำเนินคดีก่อน ความดีความชอบเอาไว้ที่หลัง ความดีที่เคยทำมาเอาไว้ก่อน แต่ทำผิดเดี๋ยวนี้ไปรับโทษอันใหญ่หลวงนั้นก่อน แบบนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าโทษนี้เป็นโทษหนัก เมื่อลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว อบายภูมิยินดีต้อนรับ เปิดประตูรับมาเลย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 นะคะอันนี้เป็นคำกล่าวของพระพุทธเจ้าที่เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองดังนั้นนะคะผลกระทบต่อสังคมมีอะไรบ้างคนที่มีศาสนาและปฏิบัติธรรมคือกำลังสำคัญในการสร้างสังคมให้สงบสุขนั่นหมายความว่าคนมีธรรมะหรือคนนับถือพุทธศาสนาแล้วปฏิบัติตามนั้นอย่างน้อยพวกเราเนี่ย100 กว่าคนเนี่ยถ้ามีศีลห้าครบ อาจจะไม่ครบก็ช่างอาจจะไปดื่มเหล้าอาจจะไปอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ตีกันไม่ทะเลาะกันไม่ฆ่ากันมีสัมมาคารวะต่อครูช่วยเหลือประเทศชาติดูแลประเทศชาติมีการพัฒนาให้สังคมชุมชนประเทศชาติร่มเย็นเป็นสุขได้เราก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้สังคมเกิดความสงบสุขอย่างน้อยไอตัวที่มันจะทำลายประเทศคนสองคนก็ไม่กล้าเพราะกำลังคนดีมีมากกว่านั่นเองเพราะเขาเป็นแบบอย่างของคนดี ซึ่งช่วยยกระดับจิตใจของคนรอบข้างได้ต่างจากคนมีศาสนาแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนอาจกลายเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมว่าคนนี้เป็นพระคนนี้เป็นแม่ชีคนนี้เป็นพราหมณ์คนนี้เป็นชาวพุทธอุบาสกผู้ชายอุบาสกผู้หญิง นะเข้ามาในวัดเนี่ยนะวิไลเทคนิคสุรินทร์เข้ามาในวัดเป็นคนดีออกจากวัดปุ๊บไปปล้นธนาคารเลยอย่างเนี้ยเป็นต้นนะไปปล้น มหาวิทยาลัยเลยมีของมีค่าอะไรค้นเอาไปขายทั้งหมดเลยมหาลัยอยู่ไม่ได้ระส่ำระสายด้วยนักศึกษาตั้งแก๊งเป็นโจรอย่างเนี้ยเป็นต้น นะคะมันก็จะกลายเป็นเพียงชาวพุทธแต่ในนามเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเป็นสัญลักษณ์เชิงสร้างสรรค์เท่านั้นแต่สังคมกลับไม่ได้รับความสงบร่มเย็น และในบางกรณีอาจสร้างภาพลักษณ์ที่บั่นทอนศาสนาอีกทางหนึ่งที่เราเห็นตัวอย่างในสื่อโซเชียลเห็นไหมคะ ที่ พระปฏิบัติตนไม่ดีแต่จริงๆพระดีมีถมถืดไปแต่ข่าวเขาก็จะออกแต่คนไม่ดีที่ทำผิดนั่นแหละเราก็เลยเสพโอ้ทุกวันนี้มันเป็นยุคเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันเป็นอย่างนี้ดังนั้นจึงสรุปข้อคิดและแนวทางในการพัฒนาคือศาสนาจะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อมีการปฏิบัติอย่างจริงจังมิใช่เพียงการแสดงออกภายนอกนะคะการส่งเสริมการศึกษาและการปฏิบัติธรรมควรเริ่มจากระดับครอบครัวโรงเรียนชุมชนวิทยาลัยเพื่อให้คนมีจิตสำนึกในด้านคุณธรรมอย่างแท้จริง นะคะอย่างแท้จริง ดังนั้นศาสนาไม่เพียงเป็นเรื่องของคำสอนพิธีกรรมศรัทธาเท่านั้นนะคะหรือเอกสารในการแสดงตนว่าตนเองเป็นชาวพุทธเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการมีธรรมะอยู่ในใจและ การกระทำดังนั้นคนที่มีศาสนาและปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงย่อมสร้างคุณประโยชน์ให้ตนเองและสังคมได้มากกว่าผู้ที่มีศาสนาแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนเพราะการปฏิบัติคือการนำศาสนามาสัมพันธ์กับใจของตนเองให้ได้รับผลจริงมีชีวิตอยู่อย่างสันติภาพและเป็นสุขในชีวิตประจำวันและเป็นผลสะท้อนให้สังคมชุมชนประเทศชาติเกิดความสงบเกิดความสันติและ ปัญญาอย่างแท้จริงหัวข้อที่หนึ่งไปแล้วคือคนมีศาสนาปฏิบัติตามกับคน มีศาสนาแต่ไม่ปฏิบัติตามนะคะไม่ปฏิบัติตามคำสอนทางศาสนา หัวข้อที่สอง ระดับวิไลต้องสามารถวิเคราะห์ได้ ตัวที่สองคือคนไม่มีศาสนา เทรนนี้มาแล้วนะ คนไม่มีศาสนาแต่ปฏิบัติดีงามผมเป็นคนไม่มีศาสนาครับ ผมไม่ต้องเขียนในสำเนาทะเบียนบ้านผมนะผมไม่เอาศาสนาอะไรเลยไม่ต้องเขียนผมไม่มีศาสนาแต่ปฏิบัติดีงามต่างกับคนไม่มีศาสนาแต่ไม่ปฏิบัติอะไรเลยก็คือ ข่าวที่ออกไปคือหนุ่มคนนั้นเขาไม่เอาศาสนา เขาไม่เอาคำสอนเขาไม่ปฏิบัติอะไรทั้งนั้นเขาเอาตัวเขาเอง เห็นไหมคะต้องวิเคราะห์แบบนี้นะว่าไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะมันเป็นอะไรทำไมมันถึงโพสต์แบบนี้พอเวลาไปดูเบื้องหลังในครอบครัวปรากฏว่าเขาเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวพ่อแม่มีปัญหาตบตีหย่าร้างและเขาก็อยู่บ้านนะบ้านอะไรคะบ้านคนอะไรนะคนไร้บ้านที่ไม่มีพ่อแม่ดูแล และเขาเกิดมาด้วยตัวคนเดียว นะคะจนเขาถีบตนเองมาได้ในปัจจุบันจนกลายเป็นวัยรุ่นปกติแล้วก็มาทำสื่อโซเชียลแต่เป็นสื่อที่ทวนกระแสสังคมอย่างเช่นเป็นคนดีเพราะมีธรรมะอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีไม่จำเป็นต้องมีธรรมะไม่มีประโยชน์ใดๆเห็นไหมเขาทวนกระแสสังคมแบบนี้มันต่างจากคนที่ไม่มีศาสนาแต่เขายังปฏิบัติตามความถูกต้องว่าผมไม่ได้ยึดถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะแต่เมื่อผมมาวัด ผมจะต้องแต่งกายดี เมื่อผมเห็นพระผมก็ยกมือไหว้ เพราะเป็นการแสดงความเคารพ เมื่อผมเห็นครูเห็นพ่อแม่ ผมก็ยกมือไหว้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าผมไม่มีศาสนา ผมเข้ามาวัด ผมจะแก้ผ้าเข้ามา เห็นพระอาจารย์กำลังบรรยายอยู่ มาโหวกเวกโวยวาย ผมไม่นับ